สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการสร้าง whiteboard animation โดยใช้ Canva นะครับ เริ่มต้นจาก ล็อกอินเข้ามาที่ Canva นะครับ แล้วก็ อันนี้ทำจากโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เข้ามาถึง Custom Size เราก็ กำหนดขนาด เป็นวิดีโอแบบยาวนะครับ280 อันนี้เป็นความกว้างแล้วก็ความสูง 720 ครับ แล้วเราก็มาดูกัน ครับก็ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ มาที่ ด้าน แอปนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ก็กดไปที่แอป นะครับ แล้วเราก็จะหา Canva แอป ก็พิมพ์คำว่า speedpaint นะครับ speedpaint ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปดู ตรงนี้ เราก็จะเขาจะให้เราเลือก ไฟล์นะครับ เราก็เลือก ไฟล์ที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็น ก็เลือกได้ไฟล์นี้ เมื่อได้ไฟล์มาแล้วก็ เราก็ จะมาใส่ คำพูดนะครับ อันนี้ก็เป็น สาธิตการสร้าง whiteboard animation from Canva แล้วก็ เราก็ ใส่รูปภาพ คือจะให้รูปภาพนี้ปรากฏ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็จะ เซฟรูปภาพเอาไว้ก่อนนะครับ เราต้องการที่จะให้ไวท์บอร์ดเขียนทั้งตัวอักษรแล้วก็รูปภาพ เซฟรูปภาพไว้ก่อนนะครับ เฉพาะรูปภาพ ก็เซฟเป็น PNG ครับรูปภาพมาแล้วเราก็มาดูรูปภาพที่เราเซฟไว้ สาธิตการสร้าง whiteboard animation from Canva ครับก็ ครับต่อไปก็ ย้อนมาที่แอปนะครับแอปอันนี้เราเลือกไว้แล้วว่า เป็น speedpaint นะครับก็ คราวนี้ก็เอาใหม่ก็ เลือกไฟล์ใหม่คือเลือกไฟล์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ มันก็จะไปอยู่เนี่ยสาธิตการสร้าง whiteboard animation from Canva กดเลือกขึ้นมาครับแล้วก็ตรงนี้เราจะมาใส่ รายละเอียด ตรงการใส่รายละเอียดก็ Overall Smoothness เลือกเป็น 60 fp นะครับแล้วก็ Sketch Duration คือ ใช้เวลาเท่าไหร่ในการ ที่เราจะ วาดรูปเนี่ยอันนี้ก็ตั้งไว้ 5 วินาทีนะครับแล้วก็ Color Fill Duration เราก็มาดูว่า เมื่อวาดรูปเสร็จจะใส่ระบายสีไหมอันนี้ก็ใส่เป็นระบายสีเท่ากัน สามารถที่จะใส่ไม่มีก็ได้3วินาทีก็ได้5วินาทีก็ได้แต่ว่าในการสาธิตก็จะเป็น5วินาทีครับ เรา background color สีขาว เสร็จแล้วเราก็กด animate image ครับก็ต้องรอเวลาสักนิดนะครับ แต่เดี๋ยวตอนทำวิดีโอก็จะตัดต่อให้มันสั้นลง ในขณะนี้ระบบกำลังทำงาน ครับตอนนี้ก็ได้วิดีโอมาแล้วนะครับเราก็ คือกด เพิ่มเพจก่อนนะครับแล้วก็ ย้อนกลับขึ้นไปก็แล้วก็ลากเอาวิดีโอเนี้ยลงมาข้างล่างซึ่ง แล้วเราก็มาดูซิว่าหน้าตาเป็นไง ครับแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ก็จะเห็นว่า ระบบจะวาดเป็นลายเส้นก่อนแล้วก็ใส่คำพูดแล้วก็เติมสีเนี่ยฮะคือ ตรงนี้จึงเป็นที่มาว่า เราต้องตั้งเวลาในการวาดรูปแล้วก็ตั้งเวลาในการระบายสี ครับ ต่อจากนั้นเราก็ จะกดดาวน์โหลดเพราะตรงนี้เนี่ยเราก็คือเหมือนกับว่า มี เนื้อหาอยู่ในวิดีโอเนี่ยก็คือว่าเป็นภาพนิ่ง กับภาพที่เป็น whiteboard animation เพื่อนๆสามารถที่ว่าจะเอาเฉพาะ whiteboard animation เนี่ย ไปใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันตอนนี้ที่มุมขวานี่ก็คือว่าเป็นความยาววิดีโอ 17.6 นะครับก็เราก็ ดาวน์โหลดลงมาก่อนนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้ง ครับ ในขณะนี้ก็จะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปดูว่า มันหน้าตาเป็นไงนะครับก็กดมาดู ภาพแรกก็จะเป็นภาพนิ่ง แล้วก็ วิดีโอ whiteboard animation ก็จะตามมาแต่ว่าที่ได้บอกเพื่อนๆไว้แล้วว่าเพื่อนๆสามารถ ที่จะไปตัดต่อเอาเฉพาะวิดีโอ ที่ เป็น whiteboard animation ไปใช้งาน อย่างเดียวได้ครับ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ นำความรู้นี้ไปใช้ประยุกต์ ในการทำตลาดออนไลน์ได้อย่างง่ายดายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ